วันนี้ลุงขวัญจะทำข้าวต้มยำกุ้งแห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาขุดขิงอ่อนกันเนาะ ไปใส่ยำกุ้งแห้ง ขิงอ่อนจากกระถางที่เราปลูกเอง คงอร่อยที่สุดเลยล่ะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะคะ ขุดขิงอ่อนกันนะคะ หัวไหนดีเนาะ หัวใหญ่ๆนี่แหละเนาะ ไปใส่ยำกุ้งแห้ง อืม นี่ไง ได้หัวนึงแล้ว เดี๋ยวอีกสักหัวนะคะ หัวไหน หัวนี้ได้เนาะ ขุดออกจะได้ไม่แน่นมาก นี่ค่ะ ได้อีกหัวหนึ่ง ยังหัวเล็กอยู่เลยอ่ะ อันไหนหัวใหญ่เนาะ อันนี้เพิ่งหน่อเพิ่งขึ้นยังไม่พอ ดินแห้งมากเลย เดี๋ยวต้อง รดน้ำหน่อย นี่ อย่างนี้สิ อืม อันนี้เป็นหัวเก่าค่ะ อันนี้หัวใหม่ที่ขึ้นที่จะกินได้คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็นิดเดียวฝังต่อเนาะ ให้เขาโตก่อน ฝังต่อ ฝังต่อ เดี๋ยวต้องรดน้ำหน่อยละ อันนี้หัวเก่าเนี่ย ใหญ่ๆเนี่ยคือหัวเก่า หัวที่เราเอามาปลูก อันนี้คือหัวที่เกิดใหม่ที่จะกินได้คือหัวนี้ นี่ค่ะ นี่ นี่คือส่วนที่จะกินได้ ส่วนนี้คือหัว หัวเก่าแล้วมั้ง นี่ไง นี่นี่คือส่วนที่จะกินได้ค่ะ ตรงนี้คือหัวเก่า ตรงนี้คือหัวใหม่ เพราะฉะนั้นเราหักเนาะ หักแบบนี้ เดี๋ยวอันนี้เอาปลูกต่อ นี่หัวเก่ายังอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวปลูกต่อ ปลูกต่อ นี่หัวเก่ายัง หัวเก่าไม่ขึ้นก็มี ขุดต่อค่ะ นี่หัวนี้ก็ฝังไว้ต่อเนาะ อืม นี่อ่าโอเค ได้แล้วลุงขวัญเอาไปทำ ยำกุ้งแห้ง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปปอกให้ลุงขวัญก่อน หัวไม่ใหญ่แต่ก็โอเค พร้อมแล้วค่ะ
อ่อน
ขิง กับมะนาวเตรียมไว้ให้ลุงขวัญทำยำกุ้งแห้ง ส่วนใบขิงนี่เราเก็บไปกินกับ ส้มตำซุปหน่อไม้ได้นะคะ กุ้งแห้งลุงขวัญเตรียมไว้ทำยำกุ้งแห้งกินกับข้าวต้มค่ะ หม้อข้าวต้มกำลังเดือดจ้า เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว อืม เกือบแล้วค่ะ รอนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำกุ้งแห้งลุงขวัญ น่ากินไหมล่ะ ยำกุ้งแห้งกับข้าวต้มร้อนๆ อร่อย ตามด้วยหมูทอดนะคะ กินกับข้าวต้มร้อนๆ อร่อยมาก ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ